ครับ ทักทายสบายดีครับ ผมจารเวทย์เกษตรธรรมชาติเด้อครับ กะโดนแล้วล่ะบ่ได้มาเบิ่งมาส่องดูแล อันตะพึดตะพือการเกษตรแหล่งที่แรกๆ เริ่มต้นเด้อครับ ตั้งแต่จนหมู่ผ่านไปผ่านมา รถแล่นบึ้นๆ นี่กะ มันสภาพดินมันบ่ให้เด้อครับ มันเป็นดินทรายขี้เป็ด โอ้ย ต้นไม้ก็บ่มี สิมาเฮ็ดอันปลูกผักหวงผักหวาน บ่คือดอก มีแต่คำเพิ่นเว้าเนาะ คันคนเฮาคันบ่มีแม่นคนเว้าพื้นเว้าถึงกล่าวอีกด้านลบนี่ บ่มีแรงกระตุ้นหรือแรงบันดาลใจเด้อครับ อย่าไปตกใจเด้อครับ ไปบัดนี้ เด้บัดนี้ อันนี้พ่อใหญ่จารย์ ผมเองเด้อครับ คิดว่า มีข้อสงสัยว่าอันผักหวานนี่คือจั่งบ่เป็นหมากซุต้น ใหญ่ก็บ่เป็นนะ พ่อใหญ่จารย์คือว่า เอ๊ะ คิดจั่งใดน้อ ว่ามันแม่นบ่น้อ ก็เลยคิดในใจว่า เขาอาจสิแบ่งเพศตั้งแต่เป็นเมล็ดมาพุ้นล่ะเนาะ บัดนี้ลองเฮ็ดเบิ่งคือเด้อครับ อันนี้ก็เริ่มมาเฮ็ด ต้นน้อยๆ พอเพียง ตรงนี้เพียงแอวพ่อใหญ่จารย์นี่เป็นดอกเด้อครับ เพียงขาเข่าก็มีนะ ไปเพศดินบัดนี้ ว่าเนื้อดินดีปานใด เด้อ พ่อใหญ่จารย์สินำเสนอ เอ้ เหง้าผักหวานกับอันห่างกันส่ำใด สีขาวออกลอกอยู่นี่แหละ ก็เฮาก็เฮ็ดให้ระบบนิเวศเขาคืนมาซะก่อน เป็นต้นไม้ต้นไหลซะก่อนเด้อ อันนี้ก็มันเฮ็ดแต่แนวนี้มันก็สิกินอิหยังกะ แนวคิดแนวอ่านก็มีอยู่ แต่ว่าบ่ทันได้พร้อม พร้อมหยัง ทุนทรัพย์นี่เด้อครับ ต้นทุนความคิดพ่อใหญ่จารย์ว่า ห่วย บางเทื่อว่าคุยอันอวดหมู่ได้พุ้นเด้ ว่าพ่อใหญ่จารย์มีแนวความคิดอันนั้นนี่ แต่ว่าต้นทุนที่จะมาเฮ็ดนี่ก็บ่หลายดอก แต่ว่าเฮาก็ค่อยไปเรื่อยๆ ก็ยากเด้อครับเด้อ วันนี้ก็ถิ่มๆ ไว้ ไปๆ มาๆ ติดผักหวานตัวนี้ก็ได้ กำลังมียอดออกมาเป็นตาแซ่บอยู่ แต่ว่าพ่อใหญ่จารย์บ่เอาไปเฮ็ดเมนูมื้อนี้ เพราะว่ามีพ่อใหญ่จารย์อยากกินอ่อมหอย ก็อ่อมหอยไปแล้วอะนะ มื้อเมื่อยจั่งสิมาเอาก็ได้ โอ้ ถึงคนแบบว่า โอ้ย อันผู้อื่นยืมไปก่อน สิได้กินบ่ เอา ยืมก็ยืมไปแต่ยอดน่ะเด้อครับ ต้นบ่เอาไปนำดอก จักหน่อยก็จัก 2 อาทิตย์เขาก็ปลงอีกรอบหนึ่งก็บ่เป็นหยังครับ แบ่งกันกิน ของแนวอยู่แนวกิน แนวอยู่กันอยากเนาะ ข้าวแลงน้ำสองอยู่กันกิน เพิ่นว่า แนวสู่กันกิน ผักและหญ้า แนวปันกันกินเด้อครับ เอาส่ำนี้เด้อครับ อันสายแล้วพ่อใหญ่จันทร์สิลงไปกินอ่อมหอยคือเก่านั่นล่ะ กลับไปกินอ่อมหอย อ่อมไว้แล้วเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม